สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 วันนี้ก็จะไปโรงเรียนตามปกติเหมือนทุกๆวันนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันตามปกติเหมือนทุกๆวันนะครับ แล้วก็กินข้าว พอกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ค่อยจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ใส่เป็นชุดพละนะครับ นี่ครับ ชุดก็จะประมาณนี้นะครับ เสื้อสีเขียวกางเกงดำแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอรถนะครับ เพื่อที่จะให้รถมารับ พอไปถึงที่โรงเรียนแล้วก็จะมีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ คาบแรกถึงคาบที่ 2 นี้จะไม่ได้เรียนนะครับ เพราะว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับ อยู่ที่ใต้อาคารนะครับ ก็จะเป็นชั่วโมงที่ 1 แล้วก็ชั่วโมงที่ 2 นะครับ ก็จะไม่ได้เรียนนะครับ จะเรียนในชั่วโมงที่ 3 นะครับ ชั่วโมงที่ 3 นี้ก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ครูก็จะเข้ามาสอนแล้วก็เรียนตามปกตินะครับ แล้วก็ค่อยกินข้าวแล้วก็เรียนในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนช่วงบ่ายจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังในตอนเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย